สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะมา พามาดูการถอดเครื่องอบผ้านะครับ Electrolux นะครับผม Electrolux ตอนนี้เราไปรับ ลูกค้ามานะครับ ก็อาการคือเปิดเครื่อง ไฟเข้าปกตินะครับ แล้วก็ เครื่องไม่ทำงานนะครับ กดสตาร์ทแล้วเครื่องนิ่งนะครับแต่ไฟเข้าหน้าจอเมนูกดได้ปกตินะครับผม หน้าตาเขาหน้ากากก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัว body นะครับ body ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ body เขานะครับ นี่คือ body นี่คือ body ของเขานะครับ ส่วนถังก็ตัวนี้ ฝาบนนะครับฝายึดถังนะครับ ฝาปิดหลัง คือตอนนี้เราไปรับลูกค้ามาอาการเปิดไม่ติดนะครับแต่มาถึงแล้วเรายังไม่ซ่อมอาการตรงนั้นนะครับ เราต้องมาถอด ทำความสะอาดก่อนนะครับผมก็ นี่นะครับ อันนี้เราถอดหมดแล้วนะครับได้ทำการคลีนทำอะไรด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่คือหน้าตาจากที่เราได้ถอดนะครับถอดออกมาเลยนะครับถ้าเราไม่ถอดหมดจะทำความสะอาดได้ไม่ทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะขี้ฝุ่นเขาจะอยู่ทุกที่เลยในเครื่องนะครับ ขี้ฝุ่นที่เราเก็บได้นะครับ1 กิโลนะครับ นี่คือขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ1 กิโล นะครับ ก็ ทราบประวัติว่าเครื่องใช้งานมาประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับยังไม่ได้ ทำความสะอาดสักแม้แต่ครั้งเดียวเพราะเครื่องไม่เคยเสียนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มอเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นฮีตเตอร์ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็น EP 1นะครับตอนที่1เราจะมารีวิว ไหนๆมีโอกาสได้ถอดแล้วเนาะ การถอดก็ต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้อง ฝึกกันเอาเองนะครับก็ เราก็จะมีโอกาสมา ไล่ระบบสายนะครับว่า สายไฟแต่ละสีแต่ละเส้นตำแหน่งอะไรบ้างนะครับผม นะครับ ก็เราก็ได้เขียนวงจรมาแล้วนะครับตัวนี้เราเขียนเองเลยนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆ เราเขียนขึ้นมาเองเลยนะครับตอนนี้ก็คือ เอาไว้ต่อยอดนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ ศึกษาแล้วก็ บางทีท่านที่ได้เจอรุ่นเดียวกันก็จะได้เป็นแนวทางในการซ่อมได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับผม เอาตั้งแต่ นะครับสายไฟเข้าเลยนะครับ นี่นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่สายไฟเข้าก่อนเลยการไล่สายนะครับ เอา น้ำเงินกับน้ำตาลนะครับ น้ำเงินกับน้ำตาลนะครับ น้ำเงินก็จะเป็น neutral นะครับแล้วก็เป็น common ไปเลี้ยงส่วนต่างๆด้วยนะครับไปเลี้ยงบอร์ดเลี้ยง load เลี้ยงมอเตอร์เลี้ยงฮีเตอร์นะครับ common นี้ก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับน้ำตาลเป็น L เนาะมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่สายเส้นแรกก่อนเลยนะครับ เส้นแรกนะครับ สีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลจาก สายตรงนี้นะครับเขาจะวิ่งมาทางนี้ นะครับแล้วมาโผล่ข้างใต้นะครับ โผล่ข้างใต้แล้วจะวิ่งย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ย้อนออกมานี้นะครับน้ำตาลนะครับ วิ่งไปหาสวิตช์นะครับ เขาก็จะวิ่งไปหาสวิตช์นะครับน้ำตาลก็คือเป็น ลายนะครับเป็นลายนะครับ น้ำตาลไปเข้าสวิตช์นะครับนี่นะครับ น้ำตาลไปเข้าสวิตช์นะครับแต่ออกจากสวิตช์แล้วมันจะเป็นสีขาวสองเส้นนะครับ สีขาวสองเส้นนะครับ สีขาวสองเส้นก็คือไปไหนบ้างนะครับ เส้นแรกนะครับ สีขาวเส้นแรกเนาะ เอาเส้นนี้ก่อนเลยนะครับเขาจะออกมาคู่กันเราเอาเส้นที่ยาวก่อนนะครับเส้นที่ยาวนะครับสีขาวถ้าไล่ไปปุ๊บเขาจะวิ่งไปเข้าที่สวิตช์ประตูนะครับ สีขาวไปเข้าสวิตช์ประตูแต่ขาออกจากสวิตช์ประตูมันจะเป็นสีแดงนะครับ ก็เลยสีแดงกลับมานะครับ สีแดงกลับมาก็จะเข้าที่ซ็อกเก็ตนะครับ แล้วกลับ มาเข้าที่บอร์ดนี้นะครับ ก็ตำแหน่งที่3ของซ็อกเก็ตนะครับนี่เราได้เขียนเลขตำแหน่งไว้ให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เส้น1สีส้มเส้น2สีเหลืองเส้นแดงที่3นะครับ เส้นแดงคือตำแหน่งที่3นะครับนี่นะครับ จากสวิตช์ประตูสีแดงนะครับไปเข้าตำแหน่งที่3ของซ็อกเก็ตที่บอร์ดนะครับ ก็คือต่อมาจาก door switch นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่รีเลย์นะครับผม จบนะครับต่อไป สายต่อไปนะครับเราจะไล่สาย สีขาวอีกเส้นหนึ่งนะครับสีขาวอีกเส้นหนึ่งต่อไปไหนนะครับ สีขาวตรงนี้ก็คือเป็นลายนะครับนี่ก็คือลายเหมือนกันนะครับ เขาจะวิ่งไปขาสีที่บอร์ดนะครับ เป็น L นะครับขาสีที่บอร์ดก็คือนี่นะครับสีขาวตรงนี้นะครับอีกเส้นหนึ่ง นะครับที่ออกมาคู่กันกับเส้นเมื่อกี้ ที่ไปดอสวิตช์นะครับเขาจะแยกมาเข้าขาสีนะครับขาสีจะเป็นลายเลี้ยงวงจรนะครับนี่นะครับ ขาสีจะเป็นลายเลี้ยงบอร์ดนะครับเลี้ยงพวก switching เลี้ยง ไฟในบอร์ดต่างๆนะครับผมแปลงไฟ300ให้เป็นไฟต่ำ นะครับก็จะไปเลี้ยงชุดนั้นนะครับ ต่อไปเป็นสายสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเป็น neutral common neutral ด้วยนะครับนี่ครับน้ำเงินนะครับ ก็จะถูกจ้ำไปที่ฮีตเตอร์หนึ่งเส้นนะครับ ฮีตเตอร์ เนี่ยครับน้ำเงินก็จะมาโผล่นี้ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะมารอนะครับ มารออยู่นะครับ นิ้วสีน้ำเงินนี่เขาจะต่อถึงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเราไล่มานะครับจากสายแล้วก็เข้าในท่อหุ้มสีขาวนี้มาโผล่ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินมาตรงนี้ปุ๊บ มาเข้าที่ ขากลางของซ็อกเก็ต นะครับขากลางของซ็อกเก็ตนะครับ นี่นะครับ น้ำเงินนะครับเมื่อกี้เข้าฮีตเตอร์ไปแล้วเนาะ แล้วก็มาเข้าขากลางของซ็อกเก็ตนะครับตัวนี้คือซ็อกเก็ตนะครับขากลางก็คือเป็น neutral ไปหามอเตอร์นะครับ ขากลางก็คือ neutral ไปหามอเตอร์นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะโดนจ้ำจากซ็อกเก็ตตัวเดิมตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับขึ้นไปแล้วก็ลงมา หาบอร์ดนะครับ ก็ มาเข้าขา5ที่บอร์ดนะครับ มาเข้าขา5ที่บอร์ดก็คือเป็น neutral มาเลี้ยงบอร์ดนั่นเองนะครับนี่นะครับ น้ำเงินนะครับปุ๊บปุ๊บไปเข้าซ็อกเก็ตแล้วแยกออกจากซ็อกเก็ต ไปเขาจ้ำออกจากซ็อกเก็ตขากลางนะครับไปหา ขา5ของบอร์ดไอของซ็อกเก็ตนะครับก็เป็น neutral นะครับ ตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับไฟ output เลยนะครับจะไปเลี้ยงบอร์ดอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ดึงไป เลี้ยงตัวอื่นแต่อย่างใดนะครับไปเลี้ยงบอร์ดอย่างเดียวนะครับขา4กับ5นะครับ4กับ5เลี้ยงบอร์ดนะครับผม ครับ ส่วนตรงนี้ก็ ที่ตัวนี้จะเป็นไฟเข้าก็จะมี แค่นี้นะครับผมไฟเข้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่บอร์ดนะครับ ที่บอร์ดเมื่อกี้ สีน้ำเงินแล้วเนาะ สีขาวแล้วสีแดงแล้วนะครับต่อไปสีเหลืองนะครับ สีเหลืองตัวนี้นะครับ สีเหลืองก็คือตำแหน่งที่ เส้นที่2เนาะนี่ครับเราเขียนตัวเลขไว้ให้นะครับ สีเหลืองก็คือจะไปฮีตเตอร์นะครับ สีเหลืองจะเป็นไฟ L นะครับไฟลาย วิ่งไปหาฮีตเตอร์นะครับ ออกทางมัดนี่ปุ๊บเนี่ยมันจะมาโผล่นี่นะครับ ไปหาลายของฮีตเตอร์นะครับ ซึ่ง neutral มารออยู่แล้วก็คือสีน้ำเงินนะครับตัวนี้รอไฟ จากรีเลย์มาจ่ายนะครับ เวลาเรากดสั่งงานที่เครื่องนะครับ สีเหลืองจบสีเหลืองนะครับ ต่อไป สีส้ม สีส้มก็จะไปที่มอเตอร์นะครับ ไปตำแหน่ง capacitor นะครับ สีส้มนี่นะครับ เราจะทำเป็นเส้นเปล่าไว้ให้ เพราะว่าตรงนี้มันข้ามกันเยอะเกินไปจะดูยากนะครับ เป็นเส้นปะแล้วก็ข้ามมานี้นะครับปุ๊บปุ๊บ ข้ามข้ามมานี้ข้ามมานี้ปุ๊บสีส้ม ไปเข้าขาริมของซ็อกเก็ตนะครับ สีส้มตัวนี้นะครับ ไล่ตามมัดลงไปปุ๊บปุ๊บนะครับ ลงมานะครับ มันจะมาเข้าสีส้มของซ็อกเก็ตนะครับ สีส้มก็เป็นตำแหน่งของ capacitor นะครับผม นะครับ ครับสีส้ม นะครับ หมดแล้วนะครับ ส่วนที่บอร์ดนะครับ เหลืออีกหนึ่งเส้นที่เป็นสีเทา สีเทาคือตรงนี้ก็คือไฟออกนะครับ สีเทาก็คือไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับก็คือเส้นนี้เลย สีเทาจะไม่ได้อยู่ในซ็อกเก็ตนะครับ เราเลยไม่ นับรวมในซ็อกเก็ตนะครับ เราเขียนในรูปเราก็เขียนไว้นะครับ สีเทานะครับเส้นนี้ สีเทาจะมานี่นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บสีเทา สีเทาก็จะมารอที่ ขาริมอีกด้านหนึ่งของซ็อกเก็ตนะครับ นี่นะครับสีเทา นะครับ ไล่ลงมาปั๊บย้อนลงมาปั๊บปั๊บสีเทานะครับ มาจ้าเอตรงนี้นะครับ ก็สีเทา สีเทาก็คือนะครับ จะเป็นลายไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ เวลารีเลย์ทำงานนะครับผม นะครับ สีเทานะครับ ส่วนตรงนี้จบหมดนะครับ ต่อไป อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องดูอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ซ็อกเก็ตไปหามอเตอร์นะครับ ซ็อกเก็ตไปหามอเตอร์นะครับ เมื่อกี้เอาสีเทาเลยเนาะเพราะว่าเราเพิ่งจบสีเทาไป สีเทาจะเป็นลายนะครับ แล้วก็เป็น แคปเส้นหนึ่งด้วยนะครับ ไปเข้า สีเทาเนี่ยจะไปเข้าน้ำเงินของมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ สีเทานะครับ ไปเข้าน้ำเงินนะครับ ของมอเตอร์ซึ่งเป็นลายนะครับ แล้วก็ แคปด้วยนะครับ ครับผม ต่อไปขากลางของซ็อกเก็ตนะครับ ขาไปหามอเตอร์จะเป็นสีขาว นะครับ สีขาว สีขาวก็คือต่ออีกด้านหนึ่งจะเป็นน้ำเงินนะครับ น้ำเงินฝั่งนี้ก็คือมาเข้าขาวก็คือเป็น neutral นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ neutral นะครับ น้ำเงินนะครับ มาเข้าขากลางออกจากแต่ฝั่งไปมอเตอร์มันจะเป็นสีขาวนะครับ จะเป็น neutral นะครับ ไปรอที่มอเตอร์นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นสุดท้ายของสีส้มนะครับ สีส้มฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีส้ม สีส้มก็มาจาก ขาที่หนึ่ง ของขาที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขาที่หนึ่งก็คือเป็น cap นะครับ ขาที่หนึ่งก็คือ cap อีกเส้นหนึ่งนะครับ ขาที่หนึ่งก็คือเมื่อกี้นี่เองที่มารอนะครับ แล้วก็ต่อเข้าขา dim อีกด้านหนึ่งนะครับ สีส้มมันจะไปต่อเข้าแดงของมอเตอร์นะครับ เข้าแดงของมอเตอร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นแดง นะครับ แดงกับน้ำเงินคือเป็น cap นะครับ นี่นะครับ แดงน้ำเงินก็จะเป็น cap นะครับผม ส่วนลาย ก็คือเส้นนี้เนาะน้ำเงิน นะครับ ขาวฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ขาวก็จะเป็น neutral นะครับ สีบางทีมันจะสลับไปสลับมานะครับ แต่เราไล่ ลูปต่อลูปนะครับ จะได้ไม่งงแล้วก็เขียนไว้นะครับ ครับผมก็ ตัวนี้ก็คือเป็นวงจรคร่าวๆของเครื่องอบผ้านะครับ ตัวนี้จะเป็น EP 1นะ ส่วน รุ่นก็คือหน้าตาแบบนี้เลยนะครับมีปุ่มกดสั่งงาน 5 ปุ่ม มี power 1 ปุ่มนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นวงจรคร่าวๆในการไล่ระบบนะครับ มันก็ไม่ยากอะไรนะครับ แต่มันจะมาเสียเวลาตอนเราถอดเนาะ ก็ อาการเสียเดี๋ยวเจอกันในตอนที่2นะครับผมตอนนี้เราก็มาแชร์เรื่องระบบ ของ ใน เครื่องรุ่นนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีฮีตเตอร์ มีมอเตอร์ มีบอร์ด control แค่นั้นเองนะครับ ส่วนอาการเสีย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันในตอนที่2นะครับ ว่าอาการเสียที่เราเจอคืออะไร อะไรที่เสียคือตัวไหนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ทฤษฎีเครื่องอบผ้านะครับ ก็ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เจอกันใน EP 2 ตอนที่2นะครับ ในการซ่อมเครื่องตัวเดิมตัวนี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ